เป็นไงจ๊ะจำปู่บ๊อบบี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้เจอกันแป๊บเดียวโตไวจัง
ปู่ก็แก่ไวเหมือนกันละค่ะ
แก่ที่ไหน
ก็แก่ทุกที่ละค่ะ
น้องออส อย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับหลานเลย เดี๋ยวเราจะแก่ไปยิ่งกว่านี้
เออถึงบ้านมันสักที
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าไง
ทำไมผมถือกระเป๋าใบใหญ่อยู่คนเดียวเนี่ย
ก็ของฉันจะอยู่ในนี้
ของท่านก็อยู่ในนั้นน่ะ
โอ้โห
ไม่ถือดีๆนะเดี๋ยวยับเดี๋ยวยับฉันยับ
ยับมากเลย
อ้าวเฮ้ย
คุณแม่
ไอ้เมธ
ไอ้คุณแม่ รวมเลยทีเดียว
อยู่เปล่า
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหม
มีคนมาหาโว้ย
ไหนคน
นี่ฮะ เฮ้ยเขาจะรู้ไหมว่าเรามาเนี่ย
รู้สิผมโทรเลขมาบอกเขาแล้ว
ฮะบ้าบ้า เขาจะรู้ได้ไงอ่ะ โทรบอกเลขเขาแล้วเขาจะรู้ไหมว่าใครมาเนี่ย
ไม่ใช่ โทรเลข
โทรเลขอ่ะ เชย
ฮะ
ทำไมไม่ไม่เพจมาบอกเขาล่ะ
พอกันโทรเลขกับเพจพอกันยุคเดียวกันเลย ใช่เปล่า
ใช่ดิ
ไปไปไป
หัวมะพร้าวแบบนี้จำไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยใครอยู่บ้าง
เฮ้ย เฮ้ยสามแก่อยู่นี่เว้ยเฮ้ยอยู่นี่โอ้โหนี่นี่เร็วเร็วเร็ว
โอ้โหให้เรียกอยู่ได้เลย
จริงเลย
เป็นไรอ่ะ
ฮะ
โดนอะไรมา
เป็นคน เรียกจนกระทั่งคอยาวเป็นห่านแล้วนะเนี่ยฮะ ที่แท้ก็มานั่งแอบอ่านหนังสือโป๊นี่เอง
มันก็ต้องแอบหน่อยสิไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราลามก ไม่ใช่นี่หนังสือธรรมะ โธปูนนี่จะให้อ่านหนังสือโป๊อยู่ได้ไม่มีแรงจะอ่านแล้ว แล้วเป็นอะไรเนี่ย
อ้าวเป็นคนไง
ไม่ใช่แขนเนี่ยเป็นอะไร
อ๋อ บันไดเลื่อน
บันไดเลื่อน แล้วคนคนไม่เลื่อนตามบันได
เป็นอย่างนี้แหละแต่พออายุมากๆกระดูกมันอ่อนกระดูกเปราะกระดูกเปราะเอ้าเฮ้ย
อะไร
ซีอุย เผาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มันร้อนเลยหนีออกข้างหลัง ปะโถนั้นมันตีตัวปลอม
เล่นกันซะอย่างเงี้ยแล้วจะเหลือถึงนิกกี้ไหมเนี่ยถ้านิกกี้จะเล่นอะไรอ่ะ
เอ้าปู่สมไม่เฝ้าทรัพย์เหรอวันนี้
เออเอาทรัพย์ไปจำนำ ยังไม่ตา ได้ไหม
เนี่ยแกแกนี่ไม่เปลี่ยนเลยนะตั้งแต่เด็กจนจนโตแล้วเนี่ยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมอ่ะแน่นอนโอ้โหหล่อเสมอต้นเสมอปลายเหนือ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 ลูกเอ้ยเอาน้ำมาให้ปูปูหน่อยสามขวดสามขวดลูกแล้ว
เออโตแล้วเริ่มโตเป็นสาวแล้วหลาน
อ่าสวัสดีปูปูหน่อยแล้วลูก
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ไหวไหมลูก
หลานมัน hardcore
ไม่ไม่เดี๋ยวฉันขอเรียกฉันขอขวดที่ตกที่หลัง
เอาไป
เออมีมีหลอดไหมเนี่ย เป็นไงจ๊ะจำปู่บ๊อบบี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้เจอกันแป๊บเดียวโตไวจัง
ปู่ก็แก่ไวเหมือนกันละค่ะ
แก่ที่ไหน
ก็แก่ทุกที่ละค่ะ
ออสอย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับหลานเลย เดี๋ยวเราจะแก่ไปยิ่งกว่านี้
โอ้โหนี่ไม่แปลกใจเลยนะว่าเกิดมาเป็นหลานของปู่เมธผลไม้หล่นไม่ไกลต้น
เอ้านี่อยู่ตั้งสี่วันไหนๆมากันแล้วเนี่ยอยู่กันไปถึงวันพุธเลยเราค่อยกลับนะ
เฮ้ยดีเว้ยดีจริงๆนะเนี่ย จะได้ประหยัดน้ำประหยัดไฟที่บ้าน
นี่งกเสมอต้นเสมอปลายเด็กงกยังไงโตขึ้นมาก็งกอย่างนั้นเลยนะเราเนี่ย
ย้ำย้ำย้ำ
เสมอต้นเสมอปลาย
ไปไปไปเข้าไปในบ้านกันก่อนไปไป
ไปไปไป
ไปไป
ถือไปด้วยถือไปด้วย
ถือไปด้วยถือไปด้วย
เฮ้ยบ้านแกมันน่าอยู่จริงว่ะ
เออรู้สึกมันมันสดชื่นอ่ะวางแผนออกแบบดีมากเลย เป็นธรรมธาตุธรรมธาตุธรรมธาตุมาก
ธรรมชาติ
อัวรักต้นไม้อัวรักธรรมธาตุ
มุกปู่บ๊อบบี้เขา
เนี่ยไอ้ต้นไม้เนี่ยนะมันให้ทั้งความร่มรื่นมันให้ออกซิเจนรวมๆคือมันให้ความสุข
ใช่ค่ะถ้าเกิดเราปลูกต้นไม้บนพื้นที่ว่างบนโลกใบนี้โลกของเราก็จะสีเขียวไปหมด
เก่งนะเนี่ยที่หลานเหนือพูดมาถูกหมดเลยลูก
ถ้าอย่างนั้นถ้าเราปลูกต้นไม้สีแดงล่ะ
โลกของเราก็สีแดงไปหมดไม่สวย
อ่าถ้าไม่สวยปลูกต้นไม้สีเหลืองแล้วลูก
โลกของเราก็เหลืองไปหมดไม่สวย
เฮ้ยจะสีเหลืองสีแดงแล้วก็ปลูกมันคละเคล้าปนเปกันไปผสมปนเปไปบ้านเมืองเราก็งดงามทั้งนั้นแหละนะ
เดี๋ยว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 ไอ้ที่เหลืองที่แดงเนี่ยหมายถึงต้นไม้ใช่ไหม
เสื้อสีต้นไม้สีแหม
นึกออกแล้วเหนือว่าเรามาสร้ โลกสีเขียวด้วยมือของเรากันดีกว่า
ไอเดียดีมากเลยนะ สร้างสรรค์แล้วเราจะทำไงล่ะลูก
ปลูกต้นไม้ไงปู่
เดี๋ยวก่อน แล้วเรามีแค่สี่คนเราจะสร้างโลกสีเขียวใบเบลเลอร์บล่าอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
โธ่ปู่เราแค่เริ่มจากที่บ้านของเรา คนดูละครเรื่องนี้เดี๋ยวเขาก็ไปปลูกตามเราเองล่ะค่ะ
เออความคิดมันเจิดอีกแล้วเก่งมากเลยหนู <laughs> อย่างนี้เราต้องใช้ละครเรื่องนี้ ลงนรก
รณรงค์
ดีเหมือนกันนะ ทุกคนจะได้รู้ว่าการปลูกต้นไม้ในบ้านของตัวเองเนี่ยมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสดชื่น
ใช่ ทุกคนตามเหนือมา
ไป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 
ไปเลย
สนุกสนุก
เสร็จไอ้เหนืออีกแล้ว ตามไปดูดีกว่า
ต้นไม้เยอะจริงๆนะที่เนี่ย
เยอะสิ เดี๋ยวผมว่าร่องรอยมันเหมือนเพิ่งปลูกกันไปมันหมาดเลยนะเนี่ย
เหมือนจะปลูกทุกวันนะเนี่ยเออ
การสร้างโลกสีเขียวเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากบ้านเราเนี่ยแหละ
จ้าแต่ตอนนี้รู้สึกว่าตะคริวจะถามหา
โอ้โห โอ้ย แน่ปู่เมธ
หืม ฮะ
จะไม่ลงมาช่วยกันทำให้โลกเป็นสีเขียวบ้างนะ
เออโอ้ ตามสบายเลยเต็มที่ไปเลยเพิ่งเข้าโครงการสร้างโลกสีเขียวกับเจ้าเหนือเนี่ยปวดตั้งแต่สะบักยันสลากเพชรยังปวดอยู่เลยเนี่ย
ฉันก็สงสัยนะดูเหมือนต้นไม้เนี่ยมันจะเพิ่งปลูกแบบสดๆหรือเปล่า
ก็ใช่นะสิเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพื่อนๆมากันนี่ตกกระไดพลอยโจรกับไอโครงการโลกสีเขียวของเจ้าเหนือเนี่ยหลังยอกบนปวดหลังกลับบ้านกันทุกคนเลย
โธ่ปู่การสร้างโลกที่น่าอยู่ก็ต้องเริ่มจากบ้านเรานี่แหละ
ปู่ทราบ
ถ้าทุกบ้านมีต้นไม้ก็เหมือนโลกของเรามีต้นไม้จริงไหมช่วยกันเร็วเอาเอาแรงมือเข้า
จ้า ปู่ทราบ
ปู่ปู่เก่งจังเลยรับประกันว่าโลกของเราจะเป็นสีเขียวแน่นอนอย่าลืมนะคะปลูกต้นไม้อย่างน้อยบ้านละหนึ่งต้นหรือถ้าเป็นไปได้ก็ปลูกหลายๆต้นเพื่อช่วยสร้างโลกสีเขียวสร้างออกซิเจนให้พวกเรากันนะคะ
จ้า ปู่ทราบ
เอาเลย